โอ้ปลายักษ์ อืม สวัสดีค่ะ โหวันนี้นะคะ มาทานแบบไม่อั้นเลยเนาะ ปลายักษ์นะคะ ตัวใหญ่มากที่ร้านชูชกยิ้ม เป็นกุ้งอบซอสที่อร่อยมากที่สุดเลยนะคะ เราก็จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ แต่ขอบอกว่าปลานี่ประมาณสองโลนะคะ สองโลก็ประมาณเกือบห้าร้อยอ่ะห้าร้อยอ่ะ <laughs> ขอฝากติดตามรับชมคลิปดีๆนะคะสำหรับแม่มาแล้วพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ